สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำเค้กกล้วยน้ำว้ากันครับ ก่อนอื่นก็นำกล้วยน้ำว้าสุกประมาณ สองสาม ลูกมาบดให้ละเอียด จากนั้นก็ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปตามด้วยน้ำผึ้ง แล้วก็ตอกไข่ลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน อันนี้ก็เป็นการทำเค้กกล้วยน้ำว้าครั้งแรกครับ ปริมาณวัตถุดิบที่เราใช้ก็จะกะเอาครับ ก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับ สีสันยังไม่โอเค แล้วก็ตอกไข่เพิ่มไปอีกหนึ่งใบครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ นั้นเราก็เตรียมฟอยล์ที่เป็นพิมพ์เค้ก แล้วก็ จะใส่เนยลงไปเล็กน้อยนะครับ เค้กจะได้ไม่ติดถ้วย จากนั้นก็นำกล้วยน้ำว้าที่เราผสมไว้ใส่ลงไปในถ้วยฟอยล์ ตกแต่งหน้าเค้กด้วยการหั่นกล้วยเป็นชิ้นไปวาง แล้วแต่จะตกแต่งเลยครับ ก็จะ โรยงาไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ นำพิมพ์เค้กใส่เข้าไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือว่าหม้ออบลมร้อน ผมก็จะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และตั้งเวลาไว้ ยี่สิบ นาที เราก็จะได้เค้กกล้วยน้ำว้าอร่อยๆพร้อมรับประทานแล้วครับ อร่อยใช้ได้ทานเค้กด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ